ครับผม ลาบเทาครับนี่ ลาบเทาแซ่บๆเลยครับผม ลาบเทาแซ่บๆ ชิมก่อนครับผม สุดยอดครับผม ลาบเทา สุดยอด ครับผมสวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวโรงงานอีสานหากินครับมื้อนี้ก็ กลับมาบ้านครับผม ว่าสิไปเอาเทามาลาบ สิไปเอาเทาครับผม เอาเทามาลาบครับผม กลับมาจาก กรุงเทพครับผมมาเล่นต่างจังหวัดหนาวหนาวครับ บรรยากาศ เขื่อนน้ำอูน น้ำก็แห้งแล้วครับน้ำแห้งหลายแล้ว นั่นแม่นะครับเนาะย่างไปก่อนปูนเพิ่นสิ ดึกยกยอหรือว่าสะดุ้ง มากับหลานคือเก้าวัดดีแน่แล้ว
สวัสดีครับ
โอ้บรรยากาศ ยังงามนะครับผมพระอาทิตย์กำลังขึ้น รุ่งอรุณยามเช้าๆ 6 โมงเช้าครับ นี่ครับเป็นหมู่บ้าน บ้านหนองบักเทียมนะครับเด้อบรรยากาศครับผม เขื่อนบ้านหนองบักเทียมครับ อันนี้เป็นวัดครับผม วัดบ้าน หกจังหน่อยครับวัดกัน ตามภาษาชนบท ไปทางไหนเนาะคนเอาสะดุ้ง <coughs> ใส่แม่มาเอาเทามานี่ ที่ได้กินอยู่บ่เฮา <laughs> เพิ่นว่ามีเทาหลาย สิมาเอาอยู่นี่แหละครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ กำลัง กลางยกยอครับผมสะดุ้ง ตึกสะดุ้งเอาเทานะครับผม เคยเห็นว่าตึกสะดุ้งเอาเทา พี่น้องเลย <laughs> เบิ่งนะครับเด้อตึกสะดุ้งเอาเทา จะดุ้งจักศอกนี่แม่
เจ็ด
7 ศอกกันหมดเลยนี่ ใส่เบิ่ง7 ศอกกันซ้ำใด โอ้นี่ครับ น้ำกัดใสดีครับผมน้ำนิ่ง อันนี้บอยเกือบุตรซื้อให้นะ <laughs> นี่ครับ วิธีกางสะดุ้งครับผม
โอ้ เอ็ดพิษละ มันไทยกลางก็ได้ บ่ได้
อันนี้น่าจะสองเส้นมั้งนี่
สอง สองกับ ขันไตนี่ขึ้นหาจุลุงหาดอันนี้นะ
บ่
เอาปลามา
ฮะ
อันนี้ปล่อยปลาเด้อ
นี่
อันนี้ได้เท่าอะ เอาขี้เหงื่อออกอยู่เลย
<laughs> ไป ครับผม สะดุ้งนี่บ่แม่นว่าไผสิยกก็ได้เด้อครับเด้อ ยกบ่เป็นก็บ่ขึ้นคือกันเด้อ กันบ่เคยตึก
ฝนลงดุแล้วไป
นี่ครับ เอาแล้ว ตึกสะดุ้ง ตึกสะดุ้งเอาเทา เอามันสิเข้าไปแบบใดบัดนี้
อ๋อ มันก็
เฮาก็ใช้มือควัดเข้าบ่
เออ มือควัดเข้า
ว่าอยู่มันเทามันอยู่กับที่แล้ว มันบ่แม่นคือปลาจังสิแล่นไปแล่นมา มันคือสิเข้า
เออ เฮาก็เอ็นอันนี้นะ วิธีเฮา บ่แม่นได้สิ อันนี้
ตึกเลยเห็นบ่
อันบ่ คันมันหลายอีหลีก็ มันก็เป็นโหอีหลีก็ตึกลงเลย
อ๋อ มันสิดึงเข้าเอง
เออ มันสิเฮาอันนั้นนะ
เอาเนี่ยบ่
เออ นี่ เอา
นี่เขียวๆ ใต้น้ำ
นี่ครับ เขียวๆ ใต้น้ำเนี่ยครับ เห็นบ่ แม่นเบิดละครับ เทานี่
นี่มันก็ขึ้นแล้วนี่
ขึ้นแล้ว กวัดไปครับผม คันจกเอาเลย มันสิขี้ดินสิขึ้นมานำเนาะ หินทั้งดินสิขึ้นมา จะกินมันยังบ่ได้ เฮ็ดให้มันปลิวขึ้นมาเหนือน้ำแล้วมันก็สิแล่นไปทางจะลุง ทางสะดุ้งครับ
ถ้ามันเป็นหูเป็นหูเป็นงดเป็นงดมันบ่ได้ยาก เอางดเหลียวก็พอละการกิน มันบ่ได้อึดอันนี้ค่ะ นี่
เห็นบ่
สูนมือเขาเนี่ย เออ
เพิ่นบ่ได้อึดครับผม จะหลายขนาด จักหลายบ่หลาย ถ้าเบิ่งครับ กำลังท่าลุ้นอยู่
แต่เจ้าของคนหลายมันสิได้
ท่าลุ้นครับ ท่าลุ้นครับ ใส่ เอา ลุ้นครับ ลุ้น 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 ตึกสะดุ้งเอาเทาครับผม เห็นแล้ว เขียวๆ แล้ว ปาดโถ แม่นความอีหลีตัวนี้
เอาล่นลาบเทานะ
โอ้ เขียวเขียวแม่นเทาเด้อครับเด้อนะ โอ้ โอ้ ตึกสะดุ้งเอาเทาครับผม ไผบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> มีที่นี่ที่เดียวครับผม ตึกสะดุ้งเอาเทา มันจะได้เทาที่แบบสะอาดครับผมใสมันจะบ่เกาะกันมันจะลอยขึ้นผิวน้ำแล้วก็เหมือนกับเฮาเอาเนี่ยไปช้อนเอาอะครับอันนี้ก็คือกัน มันจะปิวมาเกาะกันกับข่ายเฮาครับเกาะกับสะดุ้ง
มันก็บ่มีดินมีดอนแล้วมัน
อันเห็นเนาะ แล้วก็เขย่าครับผมพอเขย่าแล้วมันจะ ล่นมาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับนี่ครับ เห็นนะครับก้อนเขียวๆครับ เริ่มละเริ่มละ โอ้ รอบเดียวครับผม โอ้ ปาดโถ เอามาเบิ่งไกลๆดู เอามาเบิ่งไกลๆก่อน รอบนี้เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ปาดโถ ขนาดเอา
มันบ่ได้เอาหลายเอาเท่าน้อย
ไม่ได้เอาหลายนะครับนี่เอาพ่อกินครับนี่
ไม่รู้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 
ถ้าเกิดว่า เอาแบบนี้ยัก10ยกนี่โมเมนต์สิเต็มบอกกระยังน้อยๆ <laughs> ปูครับใส่เบิ่งดูปอดปูครับปูพันหนึ่ง นี่ครับลาบเทาเขียวๆ ครับ
เนี่ยก็ได้เอาเท่า
โอเคครับผมถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
ใจสิ
แห้งหลายบ่
เออ
วัดยังอยู่บงเดียวครับผมนี่ยังอยู่บงเดียวเลยได้ครับนี่ควัดไปควัดไปควัดมาครับผม ควักให้น้ำมันติ่งครับให้เท่ามันตื่นน่ะให้เท่ามันออก <laughs> ผมก็อยากจะอธิบายไปเลยเนาะเท่ามันนอนอยู่ใน นี่ครับเขียวๆนี่ครับ เท่ามันนอนอยู่ใต้น้ำครับผม ใช้มือควัดน้ำให้เท่ามัน ไหลลอยขึ้นมาครับผมลอยขึ้นมามันก็จะพัดเข้าไปในสะดุ้งครับแล้วก็สะดุ้งก็จะเป็นตัวกรองพวกขี้ดินพวก ฝุ่นทั้งหลายออกครับให้เรือจะเท่าจับอยู่ครับผม
อยู่บ่
เอาลองยกเบิ่ง บ้า โอ้
บาท ขาจะลุกฮะ
นักเท่าหรือนักขี้ดิน
จับ
<laughs> บ้าเท่าหลายอยู่ เขียวๆอยู่ <coughs> เป็นเขียวๆ ไข่ยุ่นบดติดเนาะเขย่าเขย่าก็เป็นก้อนเป็นก้อนมาลด
เออมันติดได้
ครับโอ้
มันเป็นคือเบอร์ไม้เด้ เอาคือปลาไม้
โอ้ หลายอีหลีเทานี่เนาะ คนเมาหลายแล้วบ่ คนเมาคู่มื้อ อยากกินก็มาเอา
อย่ามาเอา อย่ามาเอา เอาเยอะ
เจ้าเอ็ดไกลโพดเลย
บ่เอ็ดลึก
ถ้าอยู่เลิกมันมีอยู่บ่ ลงไปจักหน่อย
จัก แต่เก่าเขามาเอาเถอะ เติมเลิกพู้นแหละ
ก็สิมีเบิดแหล้ว ถ้ามันได้ไปแล้ว เทา
เอาน้องนึงบ่ได้ก็หาหม่องนึง
วนไปวนมาอยู่สระนี่น่ะติ
มันบ่ได้หลาย กะละมังนึง
มันบ่
มันบ่
โอ้ รอบนี้
คันออกมื้อคือมื้อนี้เสียโยเขามาเอาได้อยู่ ยายตูนมันเอาคราวเดียว
<laughs> ยายตูนน่ะได้กินเบิดกู้อย่างแล้ว ได้ตูนแล้วขยัน
ไป แต่ละมื้อมันบ่มีจักมื้อมันสิบ่ได้ขายของมัน
ครับ หนึ่งปั้น โอ้ สองปั้นแล้วครับผม พอแล้วครับบัดนี้ พอแล้วครับ เอาพอกินครับผม ไหน โอ้ นี่ครับ เทา
ไหน
ครับ กลับครับผมบัดนี้ เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ มาเอาจะดู <laughs> กำลังเก็บกู้ครับผม ไผชอบใจ ไผมัก ไผหยังก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม สวัสดีครับ